สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอขายรถขุดเล็ก ยี่ห้อ KOBELCO สี่สิบ เอส อาร์ คันนี้จะมีขนาด sizing อยู่ที่ สี่ ตันนะครับผม มาพร้อมกับบุงกีฟันสี่ซีกนะครับ บูมอาร์มคันนี้สวยเลย สามารถตักขึ้น หก ล้อได้เลย ช่วงล่างรถขุดคันนี้จะเป็นช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กมาพร้อมกับใบมีดด้านหน้า ซึ่งให้ความเหมาะสมมากๆเลย และใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งรถคันนี้จะใช้เป็นปั๊มรุ่นใหม่ที่เรียกกันว่าปั๊มนิ้วนั่นเอง ระบบน้ำมันและเป็นคอนโทรลสั้น ซึ่งจะให้ความนิ่มนวลในการขับมากนะครับผม และสบายมากต่อคนขับ ตัวรถคันนี้จะเป็นรูปทรงกลม มีความกระทัดรัดคล่องตัวมาก เวลาหมุนจะทำให้สามารถหลีกสิ่งกีดขวางต่างๆรอบข้างได้เลย เหมาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถขุดใช้งานในสวนหรือใช้งานเกี่ยวกับการก่อสร้าง ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ คันนี้ KOBELCO สี่สิบ เอส อาร์ ท่านใดที่สนใจรถขุด KOBELCO สี่สิบ เอส อาร์ คันนี้อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม เราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับรถขุดคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาท สองแสนเก้าหมื่น บาท ทางร้านเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยผ่านทางเพจ Facebook Inbox เข้ามา และก็ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก แปด สอง เก้า สาม และท่านจะไม่พลาดรถขุดราคาถูกจากทางร้านสองรถสวย ถ้าหากท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ